เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอกเอาไก่มา เฮ้ยนี่สู้เหรอเจอหอกเมกะซอสเฮ้ย เฮ้ยหอกร่วงเฮ้ยหอกก็โอ๊ย เอ้า เคนจิอยู่กิมละทำไรอ่ะ โอ้ยเกือบแทง เฮ้ยโดนไหมล่ะ ไม่โดนนะสิ เกือบไปแล้ว เฮ้อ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  เฮ้ยเหนื่อยก็เหนื่อย เล่นอะไรก็ไม่รู้ ขอบคุณเคนจิ
If it were not for you,
ฉันรู้แล้วว่าม้าของฉันจะต้องทำอะไรกิน
I would have lost everything.
อย่างนั้นเหรอ
Everything I was.
ไม่น่าให้ท่านไปซื้อหมูเจมาเลย ม้าบอกไม่อร่อยอย่างนั้นเหรอ ตายแล้วที่แท้ก็ ทะเลาะเรื่องหมูนี่เอง ทะเลาะไม่เลิกอ่ะท่านเอาหอกท่านไป โอ้ย
Well, in that case, you're welcome.
ดีมากเลย ฉันขอไปก่อนละ เจอกันใหม่ โธ่ เดี๋ยวท่านท่านเอาตังท่านค่าไปก่อน ตังค่าค่าหมูอ่ะ ไอ้ข้าขอขโมยไม่ได้ไหมไม่เอาเอาตังเข้ามาก่อน